สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญของหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับ อ่าจะสร้างปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับเหรียญนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการไม่เทนะจ๊ะนะครับเหรียญไม่เทนะครับ เหรียญนี้ แต่ผิวไฟอย่างเงี้ยบางคนหลงนะครับว่าเป็นพระเทนะครับโอ้โหสี หน้าเทซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็พระเทนะก็สีค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ ลักษณะเดี๋ยวนี้ก็ทำกระไลเนี่ยทำได้เหมือนขึ้นนะครับโอ้อันตรายมากนะครับกระไลแบบนี้นะครับ อ่าลงได้เลยนะครับ เหมือนมากนะเหมือนคล้ายๆเลยคล้ายๆไม่จะว่าเหมือนก็ไม่ใช่นะครับคล้ายๆนะครับคล้ายๆ อ่าแต่โค้ดที่ไม่ได้นะนี่ครับเป็นโค้ดล่อนะครับนี่ครับอ่าโค้ดล่อคืออะไรนะครับก็จะเป็นโค้ดที่ลอยขึ้นมาในบล็อกนะครับแล้วก็จะเป็นแบบนี้หมดทุกองค์นะครับถ้าโค้ด ที่เราเห็นตามพระเนี่ยก็จะตอกเป็นตรงจุดกัน นะครับแต่ลักษณะเป็นโค้ดล่อนะก็จะเก๋ดูง่าย ได้เห็นไหม เราดูเมื่อกี้คมมากเลยนะแต่เรามาส่องเนี่ยไม่มีความคมเลยนะครับแล้วก็พื้นผิวเหรียญมันจะเป็นพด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 เลยนะ อ่าเนี่ย ลักษณะแบบนี้เป็นพระเก๊นะครับเพื่อนๆลักษณะการที่แบบผิวเนี่ยไม่ค่อยตึงเนี่ย อันตรายนะครับพระลักษณะแบบเนี้ยคือพระที่ไม่มีความคมชัดไม่มีความตึงเนี่ย ก็จะเป็นพระที่ไม่เทนะครับเห็นไหมเนี่ยครับอ่าเห็นไหมตัวหนังสือต่างๆเห็นไหม ด้านขอบเหรียญเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมจะมีรอยยับยับนะครับตามขอบเหรียญเห็นไหม อ่าลักษณะเนี่ยคือพระไม่เทนะครับเห็นไหมครับ ตามขอบเนี่ยแล้วตัวหนังสือจะไม่มีความคม เมื่อกี้เนี่ยเราดูภายนอกเนี่ยเราจะเหมือนว่ามีความคมมากเลยนะแต่ถ้าเรามานั่งดูภายในแล้ว ส่องดูโดยรวมโดยกล้องแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าไม่มีความคมชัดเลยนะเห็นไหมครับ อ่าแบบเนี้ยกล้องจึงมีความสำคัญมากนะครับการเลือกซื้อกล้องดีๆเนี่ยก็จะทำให้เราช่วยเช่าพระได้ง่ายยิ่งขึ้น เป็นความสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะผมให้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรื่องกล้องเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมีกล้องที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ สี่ห้าร้อย นี่ผมก็ว่าคมชัดเลยนะอ่าอาจจะไม่ต้องแพงมากอ่ะ สี่ห้าร้อย ก็ชัดแล้วผมก่อนที่จะมาซื้อตัวนี้ก็ซื้อ สี่ห้าร้อย นี่ รุ่นดีๆนี้ก็คมชัดเหมือนกันนะครับเนี่ยเราจะเห็นความตื้นเลยไหมเนี่ยถ้าเราเจาะลงไปเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจ้องจากมือเนี่ยไม่เห็นนะอันตรายมาก เนี่ยครับจะเห็นความตื้นเห็นไหมเห็นไหมว่าพระเนี่ยมีความคมลึกไม่เท่ากันเนื่องจากการที่ เขาไปกดบล็อกมาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำให้คมชัดเท่ากันทุกจุดได้นะ อ่าเห็นไหมครับเห็นไหม วอลเวทเห็นไหมแล้วก็ลักษณะธาตุเห็นไหม จะมีความคมบ้างไม่คมบ้างไม่ได้นะครับพระแท้นี่ต้องคมทุกจุด ต้องคมเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับลักษณะนี้เป็นพระไม่แท้ เนี่ยครับถ้าเพื่อนได้ศึกษาพระที่ไม่แท้นี่ก็จะทำให้ดูพระแท้ได้ง่ายยิ่งขึ้น อ่าถ้าเพื่อนไปดูพระแท้อย่างเดียวเนี่ยผมก็ว่าไม่ไม่ได้นะ แต่ถ้า ผมว่าถ้าดูพระเกได้ด้วยพระเทได้ด้วยเนี่ยจะทำให้เราพิจารณาพระได้ง่ายยิ่งขึ้นมากกว่าที่เราจะไปนั่งดูพระเทอย่างเดียว อ่า อันนี้ตรงๆเลยครับนี่ครับ ถ้าเราดูพระเกได้ด้วย ดูพระเทได้ด้วย เกรู้ว่าเกเกแบบไหนนะครับ แบบไหนเกเนี่ย แล้วก็ดูว่าเทเทแบบไหนแบบไหนเทเนี่ย เราจะพิจารณาพระได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลย อ่านี่ครับ ยิ่งข้างล่างเนี่ยยิ่งเห็นชัดนะครับว่าตื้นมากนะครับ ไม่มีความคมชัด อ่า แบบเนี้ยเห็นไหม นี่ครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมแล้วมีพดเนี่ยเห็นไหม แบบเนี้ย เห็นไหม ไม่ตึงแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ตึงนะครับ ไม่ตึงไม่คมชัด อ่า แบบนี้ครับ ก็จะเป็นพระที่ไม่เทนะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะ แต่สีกระไลต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากสีเนี่ยคล้ายๆเลยออกแบบเนี้ยแดงๆแบบนี้แหละ พระแท้ก็ออกแดงๆแบบนี้เขาเริ่มทำได้แล้วนะ เริ่มอันตรายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าความเก่าได้ไหมไม่ได้นะ อ่า ถ้าเห็นของแท้มาบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่าความเก่าเนี่ยไม่ได้มันไหม้เกินไปนะครับ ความเก่านี้ก็เป็นสิ่งองค์ประกอบอีกหนึ่งอย่างที่มีความสำคัญนะ เนื่องจากถ้าพระเก่าสักอย่างแล้วเนี่ย โอกาสแท้ก็สูง แต่ต้องไม่ต้องแยกให้ออกระวังแต่งเก่านะครับ กับว่าเก่าตามธรรมชาติเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเก่าตามธรรมชาติก็คือง่ายที่สุดก็คือดูบนหิ้งของเพื่อนๆแล้วก็พระที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์แท้ที่สูง เพื่อนๆก็เอาองค์นั้นมาเป็นองค์ต้นแบบองค์ครูของเพื่อนๆในการที่จะศึกษาต่อไปได้นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระไม่เทนะครับ วันนี้ หลวงเหรียญของหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับ ปีหนึ่งเก้าไม่เทนะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม